ศาลฏีกาสั่งจำคุก 6 ปีอดีตผู้อำนวยการองค์การโทรศัพท์แห่งประเทศไทยแก้สัมปทานเอื้อ AIS และบริษัทรอดเทียบกับทักษิณโดน 8 ปีลดเหลือ 1 ปีแต่ไม่ได้ติดจริงแม้แต่วันเดียวจากที่มีกระแสข่าวพูดถึงกันมากกับการติดคุกของนายทักษิณที่ศาลพิพากษารวม 8 ปีโดนตัดสินแต่มีการเข้าไปติดจริงแล้วหรือไม่ขณะที่บุคคลค่ะที่เคยช่วยเหลือบริษัทของนายทักษิณถูกจำคุกจริงไปแล้ว 6 ปีทั้งนี้ค่ะเป็นที่กล่าวถึงกรณีเมื่อวันที่ 21 กันยายน ปีพ.ศ. 2564 โดยสำนักข่าวอิสรามีการรายงานเอาไว้ว่าศาลฎีกามีคำพิพากษายืนตามศาลอุทธรณ์ที่พิพากษาลงโทษให้จำคุก 6 ปีนายสุธรรม มะลิลาอดีตผู้อำนวยการองค์การโทรศัพท์แห่งประเทศไทยหรือว่าทสท.และให้มีการชดใช้ค่ะเป็นเงิน 46,855 ล้าน 463,990 บาทพร้อมกับดอกเบี้ยค่ะร้อยละ 7.5 ต่อปีของเงินต้นก็คือ 33,030 ล้าน 343,367 บาทนับตั้งแต่วันที่ 4 กรกฎาคม ปีพ.ศ. 2559 ในการแก้ไขสัมปทานครั้งที่ 6 เพื่อที่จะลดอัตราส่วนแบ่งรายได้จากการให้บริการโทรศัพท์เคลื่อนที่แบบใช้บัตรจ่ายเงินล่วงหน้าให้กับบริษัท Advanced Info Service จำกัดมหาชนหรือว่า AIS โดยมิชอบซึ่งก็ถูกคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือว่าปปช.ค่ะลงมติชี้มูลความผิดตั้งแต่ในช่วงเดือนธันวาคมปีพ.ศ. 2557 ที่ผ่านมาและก็มีการส่งเรื่องค่ะให้กับอัยการสูงสุดเพื่อทำการฟ้องร้องดำเนินคดีตามขั้นตอนทางกฎหมายจำเลยค่ะในฐานะผู้อำนวยการทสท.ได้มีการลงนามในข้อตกลงต่อท้ายสัญญาอนุญาตดำเนินกิจการครั้งที่ 6 ให้กับ AIS และกำหนดผลประโยชน์ตอบแทนโทรศัพท์เคลื่อนที่ภายใต้ชื่อ One to Call ให้กับ AIS แบ่งส่วนรายได้อัตราร้อยละ 20 ของมูลค่าหน้าบัตรทำให้ทสท.ได้รับส่วนแบ่งรายได้น้อยลงจากเดิมที่ได้รับตามสัญญาหลักในอัตราร้อยละ 25-30 ทั้งนี้บริษัท TOT จำกัดได้มีการยื่นคำร้องขอให้บังคับจำเลยค่ะชดใช้ค่าสินไหมทดแทนผู้ร้องตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 44/1 จากการที่จำเลยมีการลงนามข้อตกลงครั้งที่ 6 กับบริษัท AIS เป็นผลให้ผู้ร้องค่ะสูญเสียรายได้คิดเป็นเงิน 66,060 ล้าน 686,735 บาท 94 สตางค์พร้อมกับดอกเบี้ยค่ะ 7.5 ต่อปี รวมเป็นเงินทั้งสิ้นค่ะ 93,710 ล้าน 927,981 บาท 84 สตางค์ จำเลยให้การปฏิเสธค่ะ ก่อนที่ศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลางจะพิพากษาให้ยกฟ้องและยกคำร้องของบริษัท TOT ผู้ร้อง ขณะที่นายอำนาจพวงชมพูอธิบดีศาลทุจริตและประพฤติมิชอบกลางในขณะนั้นได้มีการทำความเห็นแย้งโดยให้เห็นควรลงโทษจำเลยต่อมาค่ะโจทก์ก็มีการยื่นอุทธรณ์คำพิพากษาขณะที่ศาลอุทธรณ์พิพากษากลับว่าจำเลยมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 151 เดิมจำคุก 9 ปีพยานหลักฐานที่จำเลยนำไต่สวนเป็นประโยชน์แก่การพิจารณามีเหตุบรรเทาโทษ 1 ใน 3 คงจำคุก 6 ปีและให้จำเลยค่ะชำระเงิน 46,855 ล้าน 463,990 บาท 92 สตางค์พร้อมกับอัตราดอกเบี้ยค่ะร้อยละ 7.5 ต่อปีของเงินต้นก็คือยอด 33,030 ล้าน 343,367 บาท 97 สตางค์นับตั้งแต่วันที่ 4 กรกฎาคม 2559 จนกระทั่งค่ะศาลฎีกามีคำสั่งพิพากษาตัดสินยืนตามศาลอุทธรณ์18 กรกฎาคม ปีพ.ศ. 2567 ค่ะ ดร.มานะ นิมิตมงคล เลขาธิการองค์กรต่อต้านคอร์รัปชันประเทศไทย มีการออกมาเปิดเผยค่ะถึงกรณีดังกล่าวว่า AIS รอด แต่สุธรรมมลิลาจำคุก 6 ปี ชดใช้เงิน 4.6 หมื่นล้านบาท ข้อหาเอื้อประโยชน์ AIS มันเกิดอะไรขึ้นในคดีนี้ คดีนี้เกิดขึ้นช่วงปี 2544 เมื่อ AIS ซึ่งในขณะนั้นมีนายทักษิณชินวัตรและครอบครัวเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ทำการขอแก้สัญญาสัมปทานครั้งที่ 6 แล้วอดีตผู้อำนวยการทสท.ท่านนี้มีการอนุมัติให้ แต่มีการปิดบังข้อมูลและมิได้ดำเนินการให้ครบถ้วนตามมติของคณะกรรมการ ส่งผลให้ทสท.รัฐวิสาหกิจของชาติเสียหาย 7.13 หมื่นล้านบาท คดีนี้เป็นหนึ่งใน 5 คดีที่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง ปีพ.ศ. 2553 ยกเป็นเหตุให้ยึดทรัพย์นายทักษิณชินวัตรและครอบครัวที่ได้จากการขายหุ้นแล้วก็เงินปันผลรวมทั้งสิ้น 46,373 ล้านบาท ให้ตกเป็นของแผ่นดินโดยระบุเหตุผลว่าเป็นทรัพย์สินที่ได้มาโดยไม่สมควร สืบเนื่องจากการปฏิบัติหน้าที่อันเป็นการร่ำรวยผิดปกติ และเป็นการกระทำที่ขัดกันระหว่างผลประโยชน์ส่วนบุคคล และผลประโยชน์ส่วนรวม และอีก 4 คดีคือคดีแปลงสัมปทานโทรศัพท์เป็นภาษีสรรพสามิต คดี Exim Bank ปล่อยกู้พม่า คดีสนับสนุนกิจการดาวเทียม IP Star แก้ไขสัมปทานโทรศัพท์ทำให้รัฐเสียเปรียบทั้งนี้วันที่ 1 กันยายน ปีพ.ศ.
2566 เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาได้มีการเผยแพร่พระราชหัตถเลขาพระราชทานพระมหากรุณาอภัยลดโทษนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีจากโทษจำคุก 8 ปีเหลือเพียง 1 ปีเนื้อหาในราชกิจจานุเบกษาประกาศณวันที่ 1 กันยายน ปีพ.ศ. 2566 โดยมีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเป็นผู้รับสนองพระบรมราชโองการตามที่นักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรยื่นทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายฎีกาขอพระราชทานอภัยโทษว่าศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองมีคำพิพากษาจำนวน 3 คดีเช่นนี้เองที่สังคมประชาชนพากันวิพากษ์วิจารณ์และตั้งข้อสงสัยว่านายทักษิณได้รับโทษ 8 ปีแต่ได้รับพระราชทานอภัยลดโทษเหลือ 1 ปีต่อมาเข้าโรงพยาบาลนานถึง 180 วันกระทั่งได้พักโทษจนพ้นโทษในที่สุดได้จำคุกจริงแล้วหรือไม่หรืออย่างที่มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันตามที่เจ้าตัวเคยพูดว่าไม่เคยติดคุกแม้แต่เพียงวันเดียว